เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว รอยร้าวส่อบังเกิดดราม่าของเจดอนซานโชจบเกมเยือนที่เอมิเรตสเตเดียมจบลงด้วยชัยชนะของปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยสกอร์3-1 เป็น 3 ปีแล้วที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถมาคว้าชัยชนะที่สนามแห่งนี้นับตั้งแต่ยุคของโอเล่กุนนาร์โซชาจนมาถึงกุนซือคนปัจจุบันอย่างเอริกเทนฮากนอกเหนือจากที่ทีมจะต้องจบลงด้วยความพ่ายแพ้ก็ได้ปัญหาเพิ่มคือนักเตะคนสำคัญในแนวรับได้รับบาดเจ็บทั้งลิซันโดมาร์ติเนสและวิกตอร์ลินเดเลิฟยังไม่นับรวมรายที่มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วอย่างลุคชอและราฟาเอลวารานก็อย่างที่เห็นในเกมนี้เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์และจอห์นนี่อีแวนลงมาเล่นในฐานะตัวสำรองก็เสียไปถึง2ประตูและทีมอาจจะเป็นต้องใช้เขา2คนนี้ไปจนจบฤดูกาลหรือไม่หากผู้เล่นตัวหลักยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บกับประเด็นหลังเกมเมื่อสื่อสอบถามเอริกเทนฮากถึงนักเตะค่าตัวแพงคนหนึ่งของสโมสรอย่างเจดอนซานโชที่ไม่มีชื่อในเกมนี้แม้แต่บนมานั่งสำรองเป็นนายใหญ่ชาวดัตช์ออกมาตอบคำถามประมาณว่าจาดอนขาดหายไปเพราะผลงานของเขาในการฝึกซ้อมไม่ดีเราไม่ได้เลือกเขาเพราะเขาต้องไปให้ถึงระดับที่ดีที่สุดสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเราสามารถตัดสินใจเลือกแนวทางนั้นได้ดังนั้นสำหรับเกมนี้เขาจึงไม่ได้รับเลือกนี่คงเป็นบทสัมภาษณ์ที่ดูไม่มีอะไรเพิ่มเติมหากไม่ใช่นักเตะที่ถูกกล่าวถึงอย่างซานโชจะออกมาโต้ตอบผ่าน X ส่วนตัวใจความว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่คุณจะได้อ่านผมจะไม่อนุญาตให้คุณพูดในสิ่งที่ไม่จริงผมคิดว่าผมซ้อมได้เป็นอย่างดีมาตลอดสัปดาห์และผมคิดว่ามันเป็นเหตุผลอื่นที่ผมจะไม่พูดถึงผมกลายเป็นแพ้รับบาปมานานซึ่งมันไม่ยุติธรรมเลยสิ่งที่ผมต้องการคือการเล่นฟุตบอลอย่างมีรอยยิ้มและมีความสุขในการช่วยทีมแต่ผมเคารพการตัดสินใจของทีมโค้ชและผมจะยังคงสู้เพื่อตราสโมสรแห่งนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามกับข้อความดังกล่าวสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วโซเชียลมีเดียดูเหมือนการตอบโต้ผู้จัดการทีมของเขาอาจเป็นจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่เราคงได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคริสเตียโนโรนัลโดในฤดูกาลก่อนและเป็นเพียร์สมอร์แกนพิธีกรชื่อดังจากสื่ออังกฤษออกมารีโพสต์พร้อมข้อความว่าสวัสดีจาดอนมาเลยแล้วผมจะพาคุณออกจากฝันร้ายของเทนฮากหรือแม้แต่เจ้าพ่อโซเชียลมีเดียอย่างลิโอเฟอร์ดินานด์ก็ให้ความเห็นที่น่าสนใจถึงประเด็นนี้ว่าเขาอาจคิดว่าเขาซ้อมได้ดีแล้วแต่กับผู้จัดการทีมมักจะมีมาตรฐานที่แตกต่างออกไปตอนจบของเรื่องนี้ผมว่ามีอยู่2ทางนะคือตลาดซื้อขายนักเตะที่ยังเปิดอยู่ตอนนี้คือซาอุดิอาระเบียหรือเขาอาจจะต้องนั่งข้างสนามและไม่มีชื่อจนจบฤดูกาลบางคนอาจลืมไปแล้วว่าเอริกเทนฮากคือคนที่เอาใจช่วยเจดอนซานโช ในฤดูกาลก่อน ที่เจ้าตัวต้องบินไปฝึกพิเศษที่เนเธอร์แลนด์กันเลยทีเดียว แต่จุดยืนและมาตรฐานที่ชัดเจนของเอริกเทนฮากหากคุณทำไม่ได้ตามที่เขาตั้งใจไว้ ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับคนอย่างผู้จัดการทีม จึงทำให้แฟนๆปีศาจแดง ต้องติดตามประเด็นนี้กันต่อไปว่า บทสรุปในเรื่องนี้จะจบลงเช่นไร แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดกันต่อไปนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ โดยเด็กยกน้ำลูกหนัง รอยร้าวส่อบังเกิดดราม่าของเจดอนซานโชขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกการกดไลค์ การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ